แมนยูลิเวอร์พูลเปิดศึกชิงตัวโดโรเฟอร์นันเดส ดาวรุ่งบาซ่าวัย สิบเจ็ด สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่หงส์แดงอัปเดต วันนี้เรามีประเด็นร้อนที่แฟนบอลลิเวอร์พูลทุกคนต้องฟังให้ดีครับ เพราะมันเกี่ยวข้องกับอนาคตของสโมสรโดยตรง รายงานล่าสุดจากสื่อฟิคาเชส ระบุว่าลิเวอร์พูลและแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกำลังจับตาดูโดโรเฟอร์นันเดส กองกลางตัวรุกวัยเพียง สิบเจ็ด ปีของบาร์เซโลนาหนึ่งในผลผลิตจากลามาเซียอะคาเดมี่อันเลื่องชื่อ ที่เคยให้กำเนิดนักเตะอย่างชาบี อิเนียสตา และเมสซี่ เฟอร์นันเดสถือเป็นนักเตะที่น่าจับตามองมาก เพราะเล่นได้หลายหลายตำแหน่ง ไม่ว่าจะเป็นกองกลางตัวรุก กองหน้าตัวกลาง หรือแม้กระทั่งปีกซ้าย จุดเด่นของเขาคือการมองเกม และการสร้างสรรค์โอกาส ที่อายุเพียงเท่านี้แต่มีความนิ่งเกินวัย ทีนี้คำถามสำคัญคือ เขาจะตัดสินใจอนาคตอย่างไร เพราะในบาร์เซโลนาชุดใหญ่ตอนนี้เต็มไปด้วยซูเปอร์สตาร์ภายใต้การคุมทีมของฮันซี่ฟลิก การเบียดขึ้นมาเป็นตัวจริงไม่ใช่เรื่องง่ายเลย ถ้าเขาเลือกที่จะย้าย แน่นอนว่าโอกาสของเขามีมากมายครับ ไม่ใช่แค่แมนยูหรือลิเวอร์พูลเท่านั้น แต่ยังรวมไปถึงแมนเชสเตอร์ซิตี้และเชลซีที่พร้อมเข้ามาร่วมวง แต่ถ้าเรามามองในมุมของลิเวอร์พูลกันบ้าง ภายใต้การทำทีมของ Arne Slot ที่ชื่นชอบการปั้นดาวรุ่งและสร้างระบบการเล่นที่ชัดเจน การมาที่แอนฟิลด์อาจเป็นโอกาสดีที่สุดสำหรับการเติบโตระยะยาว เพราะนอกจากเขาจะได้ลงเล่นในลีกที่ท้าทายที่สุดในโลกแล้ว ยังมีโอกาสลุ้นแชมป์รายใหญ่ ๆ ทันทีที่เข้าสู่ทีม ขณะเดียวกัน ถ้ามองไปที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด สถานการณ์ตรงนั้นอาจเปิดโอกาสให้เฟอร์นันเดสก้าวขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่ได้เร็วกว่า เนื่องจากผลงานของทีมยังไม่คงเส้นคงวา และขาดผู้เล่นที่สามารถเป็นตัวหลักระยะยาวได้ แต่แฟนบอลก็คงทราบดีครับว่าในช่วงหลายปีที่ผ่านมา นักเตะดาวรุ่งที่ไปอยู่กับยูไนเต็ดกลับไม่สามารถพัฒนาตัวเองได้อย่างที่คาดหวัง หลายคนหายไปจากเส้นทางหลักของฟุตบอลอาชีพ นี่คือสิ่งที่เฟอร์นันเดสและครอบครัวต้องคิดให้รอบคอบ สำหรับผมถ้าเปรียบเทียบอย่างตรงไปตรงมา ทางเลือกของลิเวอร์พูลดูมีความมั่นคงกว่า ถึงแม้การแข่งขันภายในทีมจะสูง แต่การได้อยู่ในระบบที่มีแผนระยะยาว และกุนซือที่เชื่อมั่นในพลังของนักเตะหนุ่ม อาจเป็นทางเลือกที่ทำให้เขาก้าวไปถึงจุดสูงสุดได้ แล้วแฟนหงส์ล่ะครับ คิดอย่างไร ถ้าเฟอร์นันเดสต้องเลือก คุณอยากเห็นเขามาอยู่กับลิเวอร์พูลไหม หรือคิดว่าควรปล่อยให้เป็นเพียงข่าวลือไปก่อน จิโอวานนี่ เลโอนีถูกวางตัวลงนัดเปิดตัวลิเวอร์พูลศึกคาราบาวคัพ วันนี้เรามีข่าวใหญ่ที่แฟนหงส์หลายคนรอคอย เพราะมันเกี่ยวกับนักเตะดาวรุ่งคนใหม่ของเรา อย่างจิโอวานนี่ เลโอนีกองหลังอนาคตไกลวัย สิบแปด ปี ที่เพิ่งย้ายมาจากปาร์มาด้วยค่าตัว ยี่สิบหก ล้านปอนด์ ต้องบอกว่าเส้นทางการย้ายทีมของเลโอนี่น่าสนใจไม่น้อยครับ เพราะตอนซัมเมอร์ที่ผ่านมามีหลายสโมสรใหญ่ในยุโรปอยากได้เขา หนึ่งในนั้นคือนิวคาสเซิลยูไนเต็ดที่ยื่นข้อเสนอสูงกว่าลิเวอร์พูลด้วยซ้ำ แต่สุดท้ายเลโอนี่เลือกแอนฟิลด์เขาปฏิเสธข้อเสนอที่ได้เปรียบกว่าทางการเงินของนิวคาสเซิลเพื่อมาอยู่กับโปรเจกต์ของลิเวอร์พูล นี่สะท้อนให้เห็นถึงความตั้งใจและวิสัยทัศน์ของเจ้าตัว หลังจากเซ็นสัญญา หก ปี เขาได้รับการเรียกติดทีมชาติอิตาลีชุดใหญ่ในเดือนกันยายนทันที แต่ก็ยังไม่ได้โอกาสลงเล่นจริง ถูกกัตตุโซเลือกให้ดูจากข้างสนาม เนื่องจากเน้นใช้กองหลังมากประสบการณ์ แต่โค้ชก็ยืนยันว่ามั่นใจในศักยภาพของเด็กคนนี้ ทีนี้สิ่งที่แฟนหงส์อยากรู้มากที่สุดคือ แล้วเมื่อไหร่เลโอนี่จะได้ลงเล่นกับลิเวอร์พูลคำตอบคือ มีรายงานจากคริสบาสคอมแห่งเทเลกราฟระบุว่าเลโอนี่เตรียมประเดิมสนามในเกมคาราบาวคัพรอบ สาม ที่เจอกับเซาท์แฮมป์ตันวันที่ ยี่สิบสาม กันยายนนี้ มันสมเหตุสมผลครับ เพราะกุนซือ Arne Slot มีแนวทางชัดเจนว่า รายการบอลถ้วยคือพื้นที่สำหรับการ rotation และให้โอกาสดาวรุ่ง เราเห็นแล้วเมื่อฤดูกาลก่อน เขากล้าส่งผู้เล่นหน้าใหม่ลงมาเก็บประสบการณ์แบบไม่ลังเล ย้อนกลับไปที่การย้ายทีมอีกนิด ซี อี โอ ของปาร์มาอย่าง Federico Chiesa เปิดเผยว่า ตอนแรกพวกเขาอยากเก็บเลโอนี่ไว้ ถึงขนาดปฏิเสธข้อเสนอจากนิวคาสเซิลที่สูงกว่า แต่สุดท้ายเมื่อหงส์แดงเข้ามา และนักเตะแสดงชัดเจนว่าต้องการย้ายไปแอนฟิลด์ทุกอย่างก็เปลี่ยนทันที เชรูบินีถึงกับบอกว่ามันเจ็บปวดที่ต้องเสียดาวรุ่งอนาคตไกล แต่ก็ภูมิใจที่ได้ปั้นเขามาถึงตรงนี้ เลโอนี่เองก็ไม่ธรรมดาครับ ฤดูกาลเปิดตัวในเซเรียอา เขาลงเล่นไปแล้วถึง สิบเจ็ด นัด ได้รับความสนใจจากทั้ง เอ ซี มิลานและอินเตอร์มิลาน แต่เจ้าตัวเลือกจะก้าวแรกในต่างแดนแทน ซึ่งบอกได้เลยว่าเป็นการตัดสินใจที่กล้าหาญ ในมุมของลิเวอร์พูล การได้เซนเตอร์แบ็กดาวรุ่งที่เล่นบอลกับเท้าได้ดี แข็งแกร่ง แถมมีความมั่นใจเกินวัยแบบนี้ เขาอาจถูกวางตัวเป็นส่วนหนึ่งของแผนระยะยาวทันที และเกมคาราบาวคัพกับเซาท์แฮมป์ตันก็คือเวทีแรกที่จะพิสูจน์ให้แฟนบอลได้เห็นว่า เขามีดีแค่ไหน แล้วแฟนหงส์ล่ะครับ คิดว่าเกมนี้เลโอนี่จะโชว์ฟอร์มได้สมการรอคอยไหม คุณอยากเห็นเขายืนคู่กับกองหลังคนไหนในทีมชุดใหญ่ ลิเวอร์พูลอาจมีการย้ายทีมอีก สาม ดีลในไม่กี่วันข้างหน้า หลัง Federico Chiesa เป็นประเด็น วันนี้เราจะมาพูดถึงความเป็นไปได้ที่ลิเวอร์พูลอาจยังคงมีความเคลื่อนไหวในตลาดซื้อขาย แม้ตลาดพรีเมียร์ลีกจะปิดไปแล้วก็ตาม ใช่ครับ แม้ว่าอังกฤษจะปิดตลาดซัมเมอร์ไปกว่า หนึ่ง สัปดาห์ แต่ตลาดนักเตะในบางประเทศยังเปิดอยู่ นั่นหมายความว่ายังมีดีลเข้าออกที่เกิดขึ้นได้ โดยเฉพาะสโมสรจากซาอุดิอาระเบีย ที่ตลาดยังเปิดถึงวันที่ สิบ กันยายน และฝั่งตุรกีที่จะปิดวันที่ สิบสอง กันยายน สำหรับลิเวอร์พูลภายใต้การนำของ Arne Slot เราเห็นการลงทุนหนักในซัมเมอร์นี้ไปแล้วกว่า สี่ร้อย ล้านปอนด์ ทั้งการคว้าตัวอเล็กซานเดอร์ อิซัก ฟลอเรน เวิร์ตส์ และฮูโก เอคิติเก รวมถึงการปล่อยแข้งดังอย่าง ลุยส์ ดีอาส ดาวิน นูนเยส เคลเลเฮอร์ ควานซา และแม้แต่เทรนต์ อเล็กซานเดอร์ อาร์โนที่ย้ายไปเรอัลมาดริด แต่ในอีกไม่กี่วันข้างหน้า อาจยังมีดีลที่เกี่ยวข้องกับลิเวอร์พูลให้เราติดตามต่อไป เริ่มจากชื่อใหญ่ที่สุดก่อนเลยครับ Federico Chiesa ปีกทีมชาติอิตาลี มีข่าวเชื่อมโยงกับการย้ายออกในช่วงโค้งสุดท้าย และแม้สื่อจากตุรกีรายงานว่าเบซิกตัสได้ติดต่อหงส์แดงแล้ว แต่จากข้อมูลของ Liverpool Echo ชัดเจนว่าลิเวอร์พูลจะไม่เดินหน้าในดีลนี้ ไม่ว่าตลาดยังเปิดอยู่หรือไม่ก็ตาม เพราะสล็อตต้องการเสถียรภาพของแนวรุกในตอนนี้ ส่วนคนที่มีโอกาสเคลื่อนไหวจริงๆ คือรีสวิลเลียมส์กองหลังวัยหนุ่มที่เราคุ้นชื่อกันดี เขาห่างหายจากการลงเล่นให้ทีมชุดใหญ่ตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบเอ็ด และที่ผ่านมาโดนส่งยืมตัวไปหลายสโมสร ทั้งสวอนซี แบล็กพูล อเบอร์ดีน พอร์ตเวล และมอร์แคมป์ ดูเหมือนว่าตลาดที่ยังเปิดอยู่ อาจเป็นโอกาสสุดท้ายในซัมเมอร์นี้ ที่จะหาทีมใหม่ให้เขาได้ลงสนามต่อเนื่องมากขึ้น อีกหนึ่งคนคือไคเดกอร์ดอน กองหน้าดาวรุ่งที่ครั้งหนึ่งเคยถูกยกให้เป็นอนาคตของแผงเกมรุกหงส์แดง แต่ด้วยปัญหาการบาดเจ็บและการแข่งขันที่สูงทำให้เขาไม่สามารถหาทีมใหม่ได้ทันก่อนตลาดหลักจะปิด ตอนนี้มีความเป็นไปได้สูงว่าเขาจะถูกปล่อยยืมแบบไม่ธรรมดา ไปยังทีมที่สามารถให้โอกาสลงเล่นชุดใหญ่จริงๆ ซึ่งถือว่าเหมาะสมที่สุดสำหรับการพัฒนา สรุปแล้วในอีกไม่กี่วันข้างหน้า ดีลที่แฟนหงส์ต้องจับตาจริงๆ คือรีสวิลเลียมส์และไคเดกอร์ดอนมากกว่า ส่วนกรณีของเคียซ่าคงเป็นเพียงข่าวที่โผล่มาในจังหวะตลาดวาย ไม่ได้มีน้ำหนักพอที่จะเกิดขึ้นจริง และคำถามฝากถึงแฟนหงส์ก็คือ คุณคิดว่าลิเวอร์พูลควรเก็บดาวรุ่งเหล่านี้ไว้ในทีมต่อ หรือควรปล่อยให้พวกเขาได้โอกาสลงเล่นกับสโมสรอื่นดีกว่ากัน ซี ไอ อี เอส ชี้ลิเวอร์พูลมีโอกาสสูงสุดในการป้องกันแชมป์พรีเมียร์ลีก วันนี้เรามีรายงานเชิงสถิติที่น่าสนใจมาฝากครับ เป็นข้อมูลจาก ซี ไอ อี เอส Football Observatory หรือหอสังเกตการฟุตบอล ที่หลายสื่อระดับโลกยกให้เป็นหนึ่งในหน่วยงานวิเคราะห์เชิงข้อมูลที่น่าเชื่อถือที่สุด ซี ไอ อี เอส ได้เผยแพร่การจัดอันดับล่าสุดเกี่ยวกับโอกาสการคว้าแชมป์ของแต่ละทีมในลีกสูงสุดทั่วยุโรป โดยในพรีเมียร์ลีก ผลปรากฏว่าลิเวอร์พูลของ Arne Slot ถูกประเมินว่ามีโอกาสป้องกันแชมป์ได้มากที่สุดครับ เหตุผลหลักๆ มาจากการเปิดฤดูกาลที่ยอดเยี่ยม ลิเวอร์พูลคว้าชัยได้ สาม นัดรวด รวมถึงเกมใหญ่ที่เอาชนะอาร์เซนอล หนึ่งต่อศูนย์ ที่แอนฟิลด์ ตรงกันข้ามกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่สะดุดเสียแต้มไปแล้ว สอง คะแนนจาก สาม นัดแรก บรรยากาศในช่วงต้นฤดูกาลจึงเป็นใจให้หงส์แดงถูกมองว่าได้เปรียบ โมเดลของ ซี ไอ อี เอส ไม่ได้ดูแค่ผลการแข่งขันครับ แต่ยังผสมผสานหลายปัจจัย ทั้งสถิติประสิทธิภาพในสนาม มูลค่าการลงทุนในการซื้อขายนักเตะ และข้อมูลการใช้ผู้เล่น เพื่อนำมาคำนวณเป็นโอกาสในการคว้าแชมป์ ผลการวิเคราะห์ออกมาว่าลิเวอร์พูลมีโอกาส ยี่สิบแปดจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ที่จะป้องกันแชมป์พรีเมียร์ลีกได้ในฤดูกาลนี้ ทิ้งอันดับ สอง อย่างอาร์เซนอลที่ สิบแปดจุดแปดเปอร์เซ็นต์และเชลซีที่ สิบหกจุดสองเปอร์เซ็นต์ขณะที่แมนเชสเตอร์ซิตี้หล่นไปอยู่อันดับ สี่ ด้วยโอกาสเพียง สิบสี่จุดสี่เปอร์เซ็นต์สิ่งที่น่าสนใจคือ อันดับต่อ ๆ มามีทีมที่เราไม่คาดคิดอย่าง Nottingham Forest ที่ได้คะแนนถึง เจ็ดจุดเก้าเปอร์เซ็นต์สูงกว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเสียอีก ซึ่งมีเพียง สองจุดหกเปอร์เซ็นต์เท่านั้น ส่วนอีกทีมที่ยังเกาะอยู่ในท็อป แปด คือ Newcastle United ห้าจุดแปดเปอร์เซ็นต์และ Aston Villa สามจุดสองเปอร์เซ็นต์ถ้ามองให้กว้างขึ้นไปอีก ซี ไอ อี เอส ยังได้วิเคราะห์ลีกชั้นนำอื่น ๆ ทั่วยุโรปด้วยครับ เช่น ลาลิกา เรอัลมาดริดนำด้วยโอกาสคว้าแชมป์ สี่สิบจุดหกเปอร์เซ็นต์บาร์เซโลนา ยี่สิบเก้าจุดหกเปอร์เซ็นต์แอตเลติโกมาดริด ยี่สิบสองจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์เซเรียอา อินเตอร์มิลานนำที่ ยี่สิบห้าจุดหกเปอร์เซ็นต์ส่วนยูเวนตุสและนาโปลีกอดกลุ่มใกล้เคียง บุนเดสลีกา บาเยิร์นมิวนิกทิ้งขาดที่ หกสิบเอ็ดจุดสี่เปอร์เซ็นต์โบรุสเซียดอร์ทมุนด์ตามมาเพียง แปดจุดแปดเปอร์เซ็นต์จะเห็นได้ว่าพรีเมียร์ลีกยังคงเป็นลีกที่แข่งขันดุเดือดที่สุด เพราะเปอร์เซ็นต์ของทีมแชมป์ไม่ได้ทิ้งห่างแบบลีกอื่น ๆ แต่ถึงอย่างนั้นการที่ลิเวอร์พูลนำเป็นอันดับหนึ่งจากโมเดลวิเคราะห์ระดับโลก ก็คือการตอกย้ำว่าทีมของ Arne Slot ได้เริ่มต้นซีซั่นด้วยเส้นทางที่ถูกต้อง คำถามที่อยากชวนแฟนหงส์คิดไปด้วยกันคือ คุณเชื่อมั่นกับตัวเลข ยี่สิบแปดจุดเก้าเปอร์เซ็นต์นี้แค่ไหนครับ คิดว่าโมเดลสถิติสามารถสะท้อนโอกาสในสนามจริงได้หรือเปล่า หรือว่าฟุตบอลยังเต็มไปด้วยปัจจัยที่ตัวเลขไม่สามารถอธิบายได้ มิเชล บัลลัก เผยเหตุผลที่แท้จริง ฟลอเรียน เวส เลือกลิเวอร์พูลแทนบาเยิร์น และผมมีประเด็นน่าสนใจมาก ๆ มาฝากครับ เกี่ยวกับดีลใหญ่ของซัมเมอร์นี้ที่แฟนบอลทั้งยุโรปจับตามอง นั่นก็คือการย้ายทีมของฟลอเรียน เวส ดาวรุ่งชาวเยอรมัน ที่ตัดสินใจเลือกย้ายจากเลเวอร์คูเซนมาร่วมทีมลิเวอร์พูลแทนที่จะเป็นบาเยิร์นมิวนิก นี่ถือเป็นหนึ่งในดีลที่สร้างแรงสั่นสะเทือนตลาดนักเตะ เพราะบาเยิร์นเองก็ต้องการตัวเวียสเช่นกัน เช่นเดียวกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ แต่สุดท้ายกลายเป็นลิเวอร์พูลที่ปิดดีลสำเร็จ แต่สิ่งที่น่าสนใจกว่านั้นคือ มิเชล บัลลัก อดีตกัปตันทีมชาติเยอรมนี ได้ออกมาให้ความเห็นว่า เขาเชื่อว่าตัวแปรสำคัญที่ทำให้เวียสเลือกแอนฟิลด์แทนที่จะอยู่ในเยอรมนีต่อ ก็คือเรื่องของความท้าทายครับ บัลลักมองว่าบุนเดสลีกาในปัจจุบันขาดความเข้มข้นในการแข่งขันสำหรับผู้เล่นระดับเวียส บาเยิร์นมิวนิกครองความยิ่งใหญ่มาอย่างยาวนาน การคว้าแชมป์ลีกแทบจะกลายเป็นเรื่องปกติ เขาจึงเชื่อว่าเวียสต้องการหาสภาพแวดล้อมใหม่ๆ ที่ผลักดันเขาได้มากกว่า และพรีเมียร์ลีกก็คือเวทีที่เหมาะสมที่สุด ย้อนกลับมาที่ฝั่งลิเวอร์พูลเอง ช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมา พวกเขาลงทุนมหาศาล ไม่เพียงคว้าตัวเวียสเท่านั้น แต่ยังทุ่มเงินดึงอเล็กซานเดอร์ อิซัก มาจากนิวคาสเซิลด้วยค่าตัวมหาศาลถึง หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ล้านปอนด์ รวมๆแล้ว หากหักลบกับรายได้จากการขายนักเตะ การใช้จ่ายสุทธิอยู่ที่ราว สองร้อย ล้านปอนด์ ซึ่งถือว่าเป็นการลงทุนครั้งใหญ่ในยุคของ Arne Slot แม้เวียสจะยังเจอปัญหาในช่วงแรกที่ย้ายมา เช่นการปรับตัวกับสไตล์การเล่น ความเร็วของพรีเมียร์ลีก และแรงกดดันที่เพิ่มขึ้น แต่เขาก็เริ่มแสดงศักยภาพให้แฟนหงส์ได้เห็นบ้างแล้ว โดยเฉพาะการยิงประตูในเกมทีมชาติเยอรมนีล่าสุด ที่ช่วยเรียกความมั่นใจกลับคืนมา คำถามคือ เมื่อเขากลับมาที่แอนฟิลด์พร้อมกับความมั่นใจมากขึ้น เราจะได้เห็นเวอร์ชั่นที่แท้จริงของฟลอเรียนเวียสหรือไม่ นี่คือสิ่งที่แฟนลิเวอร์พูลทั่วโลกกำลังเฝ้ารอ การเลือกของเวียสครั้งนี้สะท้อนหลายอย่างครับ หนึ่ง คือความเปลี่ยนแปลงของตลาดนักเตะ ที่ไม่ใช่ว่านักเตะเยอรมันทุกคนต้องลงเอยกับบาเยิร์นเสมอไป สอง คือเสน่ห์ของพรีเมียร์ลีก และ สาม คือบารมีของลิเวอร์พูลที่ยังคงเป็นทีมระดับแม่เหล็ก ดึงดูดนักเตะชั้นนำมาสู่ถิ่นแอนฟิลด์ได้เสมอ ผมอยากชวนแฟนหงส์ทุกคนคิดตามนะครับว่า ถ้าคุณเป็นฟลอเรียนเวียส คุณจะเลือกเส้นทางไหน อยู่กับบาเยิร์นที่แทบการันตีแชมป์ในประเทศ หรือเลือกพรีเมียร์ลีกที่ยากกว่า แต่เต็มไปด้วยความท้าทาย และโอกาสสร้างชื่อในเวทีระดับโลก และนี่คือทั้งหมดของข่าวสารลิเวอร์พูลประจำวันนี้ครับ ไม่ว่าฤดูกาลนี้จะท้าทายแค่ไหน เราเชื่อว่าหงส์แดงจะลุยไปข้างหน้าด้วยใจนักสู้ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับฟัง ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามหงส์แดงอัปเดต เพื่อไม่พลาดทุกข่าวสารเด็ดๆจากแอนฟิลด์แล้วเจอกันใหม่ในตอนต่อไปครับ จนกว่าจะพบกันใหม่ ขอให้โชคดี และเชียร์ลิเวอร์พูลให้สุดใจครับ You'll never walk alone.